เออ เฮ้ยแอล โยกโยกเออเออ
เอาสายแรงๆเลยสายแรงๆเลย
อ่ะเต็มที่เลยค่ะ
เออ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  อ๋อรางวัลรางวัลโอเค
โอ้
เดี๋ยวจะเดินไปสัมภาษณ์แล้ว
เก่งจังเลย
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เก่งจังเลย
ในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการมอบของรางวัลให้กับลูกหลานด้วยค่ะ มารับรางวัล
อ่ะรับรางวัลลูก
เร็วๆมามามากับคุณครู
อ่ะ เดินมาทีละคนสองคนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาโอเค ขอบคุณค่ะ
เดินต่อเลยลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องมีนเดินเลยค่ะน้องมีนขอบคุณค่ะเอาเดินมานี่ลูกรับรางวัลแล้วเดินมานี่ เดินมาตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มานี่ทางนี้ลูกอ่าเตรียมรับรางวัลนะคะทีนี้เตรียมรับรางวั
ได้หนึ่งร้อยบาทเลยนะ อ่า
ล อ่ะเตรียมรับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการนะลูกโอ้โอ้นี่ค่ะคุณคุณครูค่ะ
ขาผู้ขา นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ลืมผมผมเกือบให้แม่ครับแม่ครูลืมผม
เอาเดินกลางๆเร็วเข้ามากลางๆเร็วมานะ
อ่ะเดินมานะคะ ไหนหัวหน้าทีมโอ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับลูกๆนักแสดงทั้งหลายนะคะเชิญบนลงเวทีเลยค่ะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เชิญค่ะ
ปรบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะปรบมือดังๆให้น้องหน่อย อยากชมการแสดงต่อไหมคะ
ต่อไหมคะ เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
น้องโบ ขอเสียง